ดูดวงรายปักษ์ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ทางด้านการงาน ในช่วงนี้คุณอาจต้องเดินทางไกลในเรื่องของการงาน หรืองานของคุณอาจไม่เสร็จตามเวลา ต้องระวังว่าจะมีปัญหามาให้คุณรับผิดชอบได้ นอกจากนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะย้ายงาน หรือเริ่มรับรู้ได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน ทางด้านการเงิน ส่วนในเรื่องของการเงินนั้น ช่วงนี้คุณอาจจะใช้เงินเยอะไปกับเรื่องของการซ่อมแซม หรือซื้อของมาทดแทนกับสิ่งที่เสียไป รวมไปถึงการเดินทางด้วย ทำให้คุณต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินมากขึ้นกว่าเดิม ความรักสำหรับคนโสด ในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เจอกับคนจากทางไกล หรือเป็นชาวต่างชาติเข้ามาได้ แต่จะเป็นการพูดคุยแบบเพื่อนไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้ต้องระวังปัญหาเก่าๆ กลับเข้ามาทำให้คุณและคู่มีปัญหากันได้ ทางด้านสุขภาพ ระวังอาการปวดหลังไปจนถึงเอว ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ทางด้านการงาน เป็นช่วงที่คุณจะต้องรับภาระหนักในเรื่องของงาน หลายอย่างอาจไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ คุณต้องลงมาควบคุมการผลิต หรือการทำงานมากกว่าเดิม เพื่อให้งานเป็นไปตามที่คุณวางแผน นอกจากนี้คุณอาจได้รับความกดดันจากรอบด้านในเรื่องของงานเพิ่มอีกด้วย ทางด้านการเงิน ส่วนการเงินนั้นช่วงนี้คุณอาจจะนำเงินไปจ่ายหนี้ก้อนใหญ่ๆ หรือต้องการปิดหนี้ในบางส่วน ทำให้คุณต้องใช้เงินก้อน หลังจากนั้นอาจจะโล่งก็จริง แต่คุณก็จะรู้สึกว่าไม่เหลือเงินเก็บ ทางด้านความรักสำหรับคนโสดแล้ว ในช่วงนี้คุณอาจยังไม่ได้เจอคนที่อยากจะจริงจังด้วย หากมีคนที่คุยอยู่แล้ว คุณจะรู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้อาจไปได้อีกไม่นาน ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้คุณและคนรักทั้งคู่อาจทำงานหนัก ทำให้ไม่ค่อยได้คุยหรืออาจไม่ค่อยได้เจอกัน ทางด้านสุขภาพ ระวังอาการปวดคอ บ่าไหล่ หรือออฟฟิศซินโดรม